การผสมผสานระหว่างความสยองขวัญแบบหนังผีญี่ปุ่น กับความทะเยอทะยานที่จะนำ Virtual Reality เข้ามาเล่าเรื่องราวของอาถรรพ์เกาะผีดุ ที่จะกลืนกินทุกคนที่เข้าไปเหยียบที่นั่น ผมดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไร มาคุยกันครับกับจังหวะจะรีวิว Immersion เกาะผีดุ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารีวิว ผมต้องขอบคุณพี่นพมากๆเลยนะครับ ที่ให้เกียรติจังหวะจะหนัง ได้เข้าไปรับชม Immersion เกาะผีดุในงานรอบสื่อ และขอขอบคุณเพื่อนๆคนรักหนังที่สนับสนุนผมมาด้วยนะครับ แม้จะแค่ Subscribe กับไลค์เนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอต่อแรงใจในการผลิตผลงานต่อไปแล้วครับ Immersion เกาะผีดุเป็นเรื่องราวของกลุ่มโปรแกรมเมอร์ที่พยายามจะสร้างโลกเสมือนขึ้นมา โดยมีต้นแบบเป็นเกาะที่ห่างไกล แล้วความหลอนก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเริ่มมีคนเสียชีวิตอย่างปริศนา ความสยองจากตำนานเริ่มผนวกเข้ากับโลกเสมือน และมันก็ค่อยๆ คลืบคลานสู่โลกความเป็นจริง เพื่อกลืนกินทุกชีวิต มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคำสาป หนังเรื่องนี้จะเป็นผลงานการกำกับของทาคาชิ ชิมิสึผู้กำกับที่ผ่านผลงานหนังผีมากมายมาตั้งแต่จูออน ยาวมาจนถึงอุโมงค์ผีดุและป่าผีดุ เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงหนังผีญี่ปุ่น ผมจะนึกถึงหนังของผู้กำกับคนนี้ก่อนเลยครับ ซึ่งความทะเยอทะยานที่จะนำความเป็นวิทยาศาสตร์ เข้ามารวมกับไสยศาสตร์ในหนังเรื่องนี้ มันก็เข้ากันได้อย่างประหลาด สร้างความน่าเชื่อถือในการปรากฏตัวของผี และเหตุการณ์สยองขวัญต่างๆ ในเรื่องได้เป็นอย่างดี ใครที่เป็นแฟนหนังผีญี่ปุ่น Immersion จะมอบรสชาติใหม่ๆให้กับคุณแน่นอน ส่วนใครที่เป็นคอหนังสยองขวัญ ชอบดูหนัง horror เป็นชีวิตจิตใจ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะได้หยิบเอาตำนานความเชื่อของประตูโทโรอิมาใช้ได้อย่างสร้างสรรค์ปนสยองแบบสุดๆ ถ้าดูของฝั่งตะวันตกมาเยอะแล้ว ฝั่งเอเชียใกล้บ้านเราก็มีวัตถุดิบความเชื่อหลอนๆที่น่าค้นหาอีกเพียบ ผมดูจบปุ๊บ มุมมองของผมที่มีต่อประตูนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเลย เอาเป็นว่าผมแอบกลัวประตูนี้เลยล่ะ สิ่งที่ผมจะชื่นชมมากๆ นอกจากไอเดียที่โดดเด่นแล้วก็คือ Storytelling หรือลำดับการเล่าเรื่องที่ทำออกมาได้ดีเกินคาด แม้จะไม่ได้สลับซับซ้อน แต่จังหวะในการเล่าเรื่องมันคมมากๆครับ น่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มเรื่องมาก็เปิดเรื่องด้วยความหลอนชวนสงสัยว่า เอ๊ะ นี่มันคืออะไร ทำไมคนกลุ่มนี้ต้องสร้างโลกเสมือนขึ้นมา ทำไมคนถึงตาย สรุปแล้วผีเนี่ยมันมาจากไหน และมันมีความสามารถอะไรบ้าง นำพาไปสู่การแก้ไขปัญหา และบทสรุปที่บอกเลยว่าเกินคาด เอาจริงๆใช้คำว่าหักมุมเลยก็ได้ครับ ใครที่จะเข้าไปดูเข้าไปแบบหัวโล่งๆได้เลยนะครับ หนังจะค่อยๆ slow burn คุณ ความหลอนเนี่ยจะไต่ระดับไปเรื่อยๆ พร้อมกับปมปัญหาต่างๆที่ถูกปาเข้ามา มันชวนติดตามจริงๆ เหมือนได้ฟังตำนานเรื่องเล่าที่มันน่าสนใจมากๆครับ ดูเพลินมาก และอีกสิ่งที่โดดเด่นก็คือการกำกับภาพ เทคนิคการถ่ายทำเฟรมต่างๆ สวยและหลอนในเวลาเดียวกัน ความประหลาดของงานภาพ และความแคบของเฟรมที่เกิดขึ้นบ่อยๆทำเอาเราเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจสุดๆตอนที่ดูครับ ระแวงตลอดว่ามันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า อีกอย่างก็คือเรื่องงานอาร์ต อาร์ตสุดๆครับรอบนี้โคตรชอบ ต่อมาขออนุญาตพูดในข้อเสียนะครับ เริ่มแรกเลยก็คงเป็นเรื่อง culture ญี่ปุ่นที่มีเทคนิคการแสดงที่ไม่ค่อยจะถูกใจผมเท่าไหร่อะนะ มันจะมีความเล่นใหญ่มากๆอยู่ทั้งซีนอารมณ์ซีน talk dialogue ต่างๆ ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูหนังญี่ปุ่นอาจจะเขินๆหน่อยครับ เวลาที่เขาคุยกัน ถ้าจินตนาการไม่ออกก็นึกถึงการแสดงของละครหลังข่าวของประเทศไทยครับ เขาจะมีเทคนิคการแสดงที่ชัดมากๆ ชัดจนโอเวอร์เล่นใหญ่ไปเลย แล้วพอมันมาอยู่ในหนังสยองขวัญ อารมณ์มันเลยจะดูแปลกๆ ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่ดูหนังญี่ปุ่นแบบนี้บ่อยๆ ก็คงชินแล้วล่ะมั้งครับ ต่อมาก็คือความทะเยอทะยานของ Immersion ผมชื่นชมนะที่มันสามารถเข้ากันได้แบบประหลาดจนแปลกใจเลย ว่าเขาทำให้วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์เนี่ยมันเข้ากันจนประกบมิดชิดแบบสวยงามได้ยังไง แต่แล้วมันก็ได้สร้างบาดแผลให้กับหนังเหมือนกันครับ เพราะว่าน้ำหนักความไซไฟเนี่ยมันถูกเอามาใช้แก้ปัญหาด้วย จนบางทีเราเหมือนดูหนังไซไฟอยู่เลย ใครที่คาดหวังจะมาเห็นความเหนือธรรมชาติ ความเป็นคำสาปผีตามหลอกหลอน คือก็ต้องบอกว่ามันก็ได้เห็นแหละ แต่ว่าอาจจะต้องทำใจหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นไซไฟจนทำให้เรารู้สึกว่ามันแปลกจังเลย มันเป็นรสชาติหนังที่แปลกใหม่ แต่มันก็แอบปะแล่มปะแล่มอยู่ครับ ใครที่เป็นคอหนังผีแล้วมาดูเรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ แนะนำว่าถ้าเข้ามาดูแล้วมาเปิดมุมมองใหม่ๆดีกว่าครับ หรือว่ามาติดตามเนื้อเรื่องเป็นหลักดีกว่า เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาเล่าเรื่องรอบนี้ดีมาก น่าติดตามทั้งในภาพรวมของเนื้อเรื่อง และในส่วนของมุมมองตัวละครเล่าออกมาได้ดีมากเลย สุดท้ายนี้ Immersion เกาะผีดุ คือหนังสยองขวัญรสชาติใหม่ที่ไม่อยากให้พลาดกันเลยครับ ใครที่นานๆทีดูหนังผี เรื่องนี้เหมาะถ้าอยากจะดูแบบหนังผีที่มีstory ดีๆ เล่าเรื่องออกมาน่าสนใจ คุณต้องมาดูเรื่องนี้ครับ ทั้งหลอนทั้งสนุกในด้านของการเล่าเรื่อง งาน production ก็ไม่ไก่กาทำดีมากๆ ทั้งการถ่ายทำการตัดต่อเอฟเฟกต์ต่างๆ ส่งผลต่อคุณภาพของหนังมากๆเลยนะครับ Immersion เกาะผีดุ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ โอเคครับ ก่อนจากกันไปถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอของจังหวะจะหนัง ถ้าชอบการนำเสนอของคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ ถ้าอยากพูดคุยอะไรกัน ก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ขอแบบไม่สปอยนะ และกดติดตามช่องจังหวะจะหนังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ